สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนค่ะ ตอนนี้ก็เป็นเวลาบ่ายสองโมงครึ่งของเยอรมันนะคะ เมื่อเช้านี้หรือเมื่อคืนนี้ฝนตกนิดหน่อยนะคะ แต่ตอนนี้แดดเปรี้ยงอีกแล้วนะคะ ก็จะแห้งๆแบบนี้นะคะเนาะ ในสวนก็เหมือนเดิมนะคะ มีหลายๆคนถามสาวมาว่าปลูกโหระพายังไงได้สวยจังเลยเนาะ หรือปลูกพริกยังไงให้มันดกแบบนี้นะคะ โหระพาสาวก็มีวิธีทำให้ชมในคลิปนะคะ ก็คือเด็ดใบออกเนาะ พริกอันที่จริงสาวก็จะเด็ดใบเขาออกเหมือนกันนะคะ แต่ว่าปีนี้สาวก็ไม่ได้มีเวลามานั่งคอยเด็ดใบเขาออกนะคะ ก็เลยปล่อยตามธรรมชาตินะคะ เขาก็ออกดอกออกผล เป็นพริกออกมาแบบนี้เลยค่ะ สาวก็เก็บไปทำอาหารทานเรื่อยๆนะคะ ไปใส่ส้มตำใส่ผัดผักใส่ ผัดพริก หรือต้มยำทำแกงผัดธรรมดานะคะ หรือกินกับ ไส้กรอกอีสานนะคะ หรือใส่ยงใส่ยำเนาะ ถ้าเป็นไส้กรอกอีสานสาวก็จะเลือกพริกที่ยังเขียวๆอ่อนๆนะคะ อย่างนี้จะไม่เผ็ดมาก อย่างเงี้ย จะมีกลิ่นเขียวๆแล้วก็ กินกับไส้กรอกอีสานก็จะไม่เผ็ดมากก็หรือกินกับไส้กรอกเยอรมันก็ได้นะคะ เขาก็ไม่เผ็ดมาก แต่ถ้าเลือกที่แก่ๆแล้วหรือว่าสีแดงๆแบบนี้เผ็ดมากนะคะ ถ้ากินกับไส้กรอกนี่แสบปากแสบคอแสบท้อง <laughs> นี่นะคะ เก็บไปทานเยอะแล้วแต่ว่าเขาก็ยังดกอยู่นะ เห็นหรือเปล่าเอ่ย แดดส่องสาวมองไม่เห็นนะคะ เนาะ จะมาเก็บ ก็ นี่เม็ดอ่อนๆเล็กๆเขาก็ยังมีอยู่นะคะ เห็นไหมเอ่ย แดงสวยดีจัง เวลาเก็บนี่จะปวดเอวมากนะคะ เด็ดพริก ถ้าให้ฝรั่งช่วยเก็บพริก กิ่งเขาจะหักนะคะ ฝรั่งมือหนัก ถ้าถอนทั้งต้นแล้วเอาไปให้ฝรั่งนั่งเก็บเมล็ดอย่างนั้นอ่ะ โอเค <laughs> เคยทำแล้วนะคะ เวลาที่ เข้าฤดูหนาวเนาะ เนี่ยอันนี้พอเริ่มแก่ ถ้าเด็ดออกไปไปวางไว้เขาก็จะแดงนะคะ พริกจินดา พริกชี้ฟ้าพันธุ์อะไรบ้างไม่รู้นะคะ บางอย่างก็เป็นที่น้าให้มาเนาะ เม็ดเขาจะยาวๆ สาวก็ไม่รู้ว่าเขาคือพันธุ์อะไรนะคะ นี่ พริกไม่ต้องซื้อนะคะ ผักไทยที่นี่ก็กิโลละสิบยูโรหรือสิบสี่ยูโรเนาะ นี่แดงเต็มต้นเลย ผักบุ้งก็จะได้กินแล้ว แตกออกมาเด็ด กินกับน้ำพริกได้นะคะ ผัดได้แล้วเนาะ ถั่วฝักยาวก็มีหลายฝักแล้วนะคะ ที่พอเก็บแล้ว นี่ โอ้ อันนี้ใหญ่ ใหญ่แล้ว แล้วก็ยาว นี่นะคะ ถั่วฝักยาว ย้อนแสงหรือเปล่า นี่ถั่วฝักยาว ได้หลายฝักแล้วนะคะ ผึ้งเยอะมาก ตอนเมื่อกี้เดินตกใจกลัวเขาต่อยนะคะ นี่ตรงนี้ก็มี ตรงโน้นก็มีนะคะ นี่หลายฝักอยู่ สี่ห้าฝักอยู่นะคะ แล้วก็ที่กำลังดอกอยู่ก็มี นี่ดอกเขา เลื้อยขึ้นไปนู่นเลยนะคะ ข้างบนนู่น ยัง อันนี้ อันนี้พัน อุ้ยอุ้ยอุ้ยเพิ่งจะต่อย ตัวอันเนี้ยค่ะ ตัวเวสปา อุ้ยแม่คะ เนี่ยกลัว อันนี้เริ่มจะแก่แล้ว เด็ดออกก่อนดีไหม มองไม่เห็น อุ้ย ถอยก่อน เดี๋ยวกลัวผึ้งต่อย มะเขือก็มีให้เก็บอีกแล้วนะคะ นี่ นี่หนึ่งลูก สองลูก สามลูก ตรงโน้นสี่ลูกนะคะ ต้นนี้มีอีกสี่ลูก ต้นนั้นไม่มีแล้วนะคะ ที่ปลูกในกระถางเนาะ พริกตรงนี้ก็เขียว เขียวเขียวเขียว มีแดงมาเม็ดนึงนู่นอยู่ข้างใน ในกระถางอันนี้ต้องรดน้ำบ่อยมากนะคะ เพราะว่า เขาจะแห้งเร็วแล้วก็จะล้ม อย่างกระถางเนี่ยล้มบ่อยมาก นี่ต้องเอาใบแบบเนี้ยค่ะออก เด็ดใบออก เขาไม่ได้เด็ด เขาก็เลยใบเยอะนะคะ เนี่ยเด็ดใบออก แดดร้อนมากนะคะ มาดูว่ากี่องศาวันนี้ อันนี้ก็เป็นที่ตัดแล้วแต่ยังไม่ได้ปลูกนะคะ ใบแมงลักเนาะ โอ้ อากาศวันนี้ร้อนนะคะ สามสิบสี่ องศาเนี่ย ร้อนมากในแดด เมื่อเช้าตอนเช้าๆจะเย็นๆนะคะ จะรู้สึกหนาวๆเย็นๆ สาวต้องใส่เสื้อคลุมนะคะ เสื้อไหมพรมเสื้อคลุมไปทำงาน พอสายๆหน่อยก็จะร้อนนะคะ อย่างตอนนี้แดดเปรี้ยงๆนี่ร้อนมากนะคะ เนาะ วันนี้ก็พามาชมในสวนแค่นี้นะคะ ก็ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมค่ะ พบกันใหม่คลิปหน้านะคะ สำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ